Studio Free Fire Subscribe ตรงนี้เลย
Sorry ass D J.
กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและกดไลค์ กดแชร์ ไปรับชมคลิปใหม่กันได้เลยครับ บาย
ซีรีส์ ฉันเองคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เชิญรับชมซีรีส์ได้เลยครับ
ฉันจะต้องไป บนภูเขาลึกลับ ลึกลับนั้นให้ได้ ภูเขานั้นมันมีความลับซ่อนอยู่ นี่คือภูเขาปกคลุมไปด้วยหมอก ฉันเดินทางมาถึงแล้ว จะต้องหาความลับที่ซ่อนอยู่ในภูเขานี้ให้ได้ ฉันได้เดินทาง ลงมาเจอหมู่บ้าน แห่งหนึ่ง ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่หลายสิบล้านปีที่แล้ว เป็นหมู่บ้านรกร้าง นั่นไง นั่นใช่ตัวฉันในชาตินี้หรือเปล่า ใครที่ใส่ชุดเหมือนพระเลย ฉันจะลองเดินไปถามเขาดูว่าเขาชื่ออะไร เป็นใครมาจากที่ไหน ทำไมใส่ชุดพระมาเดินแถวนี้ แต่ดูรูปร่างแล้ว เหมือนหน้าฉันเลย อาจจะเป็นพระในชาตินี้ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะลองเข้าไปดู ท่านชื่ออะไรหรอ ทำไมท่านมาเดินแถวนี้ หันหน้ามาให้ฉันดูหน่อย
ว่าไงเหรอ อาตมาน่ะ เดินอยู่แถวนี้นานแล้ว หมู่บ้านนี้รกร้างแล้ว ไม่เคยมีใครเดินมาแถวนี้เลย ทำไมจึงมีคนเดินมาแถวนี้ต้องสองสามรอบ อาตมาจะเดินกลับวัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคือใครกันแน่ แต่ข้าเห็นหน้าเขาไม่ชัด ข้าจะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคือใคร ข้าจะเดินเข้าไปดูหน้าอีกครั้ง
โอ๊ย ดึงแขนอาตมาทำไม มันคือใครกันแน่ ข้าจะไม่เปิดเผยความลับ นี้ให้กับใคร ฮ่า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  เพราะว่า ข้า ก็คือ
อะไรนะ อะไรนะ อาตมาคือใครนะ ท่านคือใครนะ ฮะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ อืมไม่ตอบแล้วก็เดินหนีไปอะไรเนี่ย เอาเป็นว่า ตอนนี้ข้าจะกลับไปชาติที่ข้าอยู่ และ ข้าจะกลับไปที่บ้านเพื่อ นั่ง สมาธิในสวนเหมือนเดิม เอ๊ะคนนั้นคือใครกันนะ ตอนนี้ข้าก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ไม่อยากพูดเสียงดัง เดี๋ยวคนอื่นได้ยินว่าข้าข้ามเวลา ไป ชาติก่อนนี้ ข้าจะนั่งสมาธิ เฮ้ย ใครแวบๆเฮ้ย พระเหมือนชาติที่แล้วเลย เฮ้ย อะไรกันแน่วันนี้ เฮ้ย นั่นคือ คน นั่นคือพระ นั่นคือข้าในชาติที่แล้วที่ข้าได้เดินทางไป แน่นอนเลย แน่แน่แน่โอ้ ข้าจะต้องกลับ ไป ใน ที่นั้น ข้าจะกลับไปในที่นั้น ข้าจะต้องไปดูให้แน่ชัดว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง เรื่องนี้หรือเปล่า แต่เอ๊ะ เมื่อกี้ มีเสียงถุง ใครอยู่ข้างหลังข้านะ <gasps>
อาตมานะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดทั้งหมด เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ไปแล้ว
รับชมซีรีส์ ตอน ฉันเองคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันพุธ และเสาร์และวันที่เพิ่มมาอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันจันทร์นั่นเองทั้งหมดนี้มี วันพุธ เสาร์และวันจันทร์นะครับอย่าลืมรับชมซีรีส์ใหม่ๆได้เลย เลยใหม่ๆได้เลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเจออะไรกันใหม่อย่าลืมรับชม คลิปได้ทุกวัน สำหรับวันเสาร์ที่แล้วที่ไม่ได้มาก็ขออภัยนะครับไปแล้ว ตอนใหม่โดเรเอมอนสเลอปี้ไทยแลนด์ ซีรีส์ตอนโดเรเอมอน น่าจะเป็นคนลึกลับ รับชมซีรีส์ใหม่ ซีรีส์ใหม่ มีซีรีส์ใหม่ ทุกวัน และวันนี้ จะเป็นวันสุดท้าย ที่ ซีรีส์ของตอนใหม่ๆจะจบลงด้วยดีนะครับ ซีรีส์ตอน ฉันเองคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง คุณกำลังฟังซีรีส์ฉันคนเดิมไม่เคย เปลี่ยนแปลง คุณ จะได้รับชม วิดีโอ ภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ดีที่สุดในซีรีส์นี้ ซีรีส์ ฉันเองคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง จะลงในเวลา เก้าโมงครึ่ง ถึง สิบโมงยี่สิบ ลงทุกวันพุธและเสาร์นะครับ อย่าลืมรับชมนะ ซีรีส์ฉันคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไปละครับ บ๊ายบาย
ไม่ต้องงงนะครับทำไมถึงลงเวลานี้ ก็เพราะว่าวันเสาร์ไม่ได้ลงก็เลยลงทดแทนในวันนี้ แล้วก็เลทเวลานิดนึง ขออภัยนะครับ